ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาทำ195ที่ บ้านกกตูมครับ บ้านกกตูมจังหวัดมุกดาหาร อยู่ใกล้ๆกับบ้านลุงพลครับบ้านกกอก <laughs> อยู่ใกล้กันเดี๋ยวไปเยี่ยมไปยามลุงพลหน่อย <laughs> เดี๋ยวไปดูพญานาคหน่อย นี่ครับ195ครับผม ก็ สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดี เพื่อนพ้องน้องพี่สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับผม นะครับ เป็น195มิตซูครับผม ชุดใหญ่ครับจัดเต็มครับอยู่ที่บ้านกกตูมครับผม อำเภอมุก จังหวัดมุกดาหารครับ นะครับ ตัวนี้ก็มี ชุดใหญ่ครับ นี่ก็มีข้ออ่อน ข้ออ่อนก็จะเป็น3 นิ้วครึ่งครับผม ตัวนี้ใส่ข้ออ่อนใหญ่ครับ ข้ออ่อน3 นิ้วครึ่งครับ เนี่ยครับอยู่ด้านในครับผม เนี่ยข้ออ่อน 3 นิ้วครึ่ง จัดชุดใหญ่ครับ เดินท่อให้สวยๆครับ เนี่ยครับข้ออ่อนจะอยู่ด้านใน ก็ใส่หน้าแปลนให้เรียบร้อยครับผม แป๊บตัวนี้เป็นแป๊บสแตนเลส3 นิ้วครึ่งครับ นี่ จัดให้สวยๆครับผม นะครับ แล้วก็มี หม้อก๋วยเตี๋ยว5 ลูกครับ ใส่6 ลูกไม่ได้ใกล้ยางเกิน มีหม้อก๋วยเตี๋ยวหน้า8ครับผม6 ลูกครับ เอ๊ะนี่อำเภออย่างน้อยอ่ะ อำเภอดงหลวงมาแม่นนะ เอ๊ะลูกพี่อันนี้อำเภออย่างหนึ่งฮะ
อำเภอดงหลวงครับ
อำเภอดงหลวงจ้ะ
ครับผม
อ๋อ
จังหวัดมุกดาหาร
อำเภอดงหลวงครับผมจังหวัดมุกดาหารนี่ครับเจ้าของรถ อยู่ที่บ้านกกตูมครับผม เป็นที่ ลานมันครับเป็นเสียลานมันครับผมเสียใหญ่ใจดีครับผม เสียลานมันเอาตั้มฟังเสียงนะตั้ม เดียว ครับ ที่แคบไปหน่อย นี่ครับเสียงเพราะครับ ยาวเพราะครับ ที่แคบไปไม่ค่อยได้ เอาอีกไหมอีกไหม เบิ้ลนะเบิ้ลนะ เบิ้ลเอานะเบิ้ลเอาจังน้อยนะ ต่อขึ้นเร็วครับขึ้นเร็ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่ครับชุดใหญ่จัดเต็มครับผม เรียงหม้อก๋วยเตี๋ยวสวยๆครับ นี่อยู่จังหวัดมุกดาหารอำเภอ คลองหลวง บ้านกกตูมครับผม เดี๋ยวนะให้เพิ่นไปร้องกับเพิ่นซะเดี๋ยวจะได้เอารถขึ้นมัน พอดี รถต้องรีบขึ้นมันครับผมถ้ามัน เอาปล่อยไว้นานไม่ได้น้ำหนักจะลดครับ น้ำหนักลดปุ๊บว่า ราคาก็หล่นครับผมต้องรีบ ทำเวลาครับ ไปร้องกับเรา นี่ครับบรรยากาศที่กกตูมครับผม บ้านกกตูม แต่ห่างออกจากนี้ไปก็ไม่กี่กิโลครับบ้านกกอก เป็นลานมันครับผม ธุรกิจทำลานมันครับ โอเคครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เอาเลื่อนรถให้มันจะบาดนะรถจะได้เดียวไงขันพระท่านถอยดักขอบคุณนี่ก็ได้ ขอบพระคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับผม ที่ท่านเรียกใช้บริการของมหาเวยครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขออนุญาตไปลองรถกับลูกค้ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม